เอาเหี้ยส่งออกมาเลย
แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่เอามึงแพ้ตกลงมา
จะจมน้ำตายสัตว์เบียร์
ป่วยมันไม่ลงมาห้องห้าเมื่อกี้มีของเต็มเลย
แล้ว แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
จมน้ำตาย
คือมึงอยู่กันตรงไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย
มีทางเดียวสินะว่าต้องตาย มันตายไม่ได้อะ
ตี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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูโยนดาบออกไปให้มึงไปตีกันเองเอาเลยนะ
ไอ้เนี่ยตรงนี้จมได้กูเดี๋ยวเพิ่งตี ไอ้กูบอกอย่าเพิ่งตีมันจมได้
ก็มึงก็ตายก่อนกูไม่ดิมันเชื่ออะไรเออ
ตี เออ
แต่ตรงนี้จมได้ด้วยว่ะ จากไกล
ไอ้เหี้ย แม่งอนาถไปสัตว์เอ้ย
อ๋อนี่ไงถ้ามึงเดินช้าๆมึงจะเห็นหมดเลยเว้ยมึงเห็นปุ่มเหยียบอ่ะต้องเดินเบาๆเนี่ยกูเข้ามาในห้องแล้วรอห้องมึงมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาเดินต่อ อ๋อไอ้ห้อง
แม่งอนาถไปเหี้ย แบบเหี้ยโคตรยากเลยสัส
รู้จักรู้จักดอกเมโลฟิลันนิ่งก็
มึงอยู่ไหนอะกูลองงานแล้ว
ทำไมตรงนั้นมันถึงได้สว่างอย่างเงี้ย
มันมีบางที่นี่นะห้องนั้นกูปักพกไฟไปแล้วอ่ะ
เย้มาได้แล้ว
เดี๋ยวไม่รอกูเหรอ
เดี๋ยวมันก็ตามเลยอ่ะคือ
เฮ้ย เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้า
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้มาเทสห้องเฉยๆเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง โหชัดเลย ที เอ็น ที กับดักทั้งนั้นเลย
มึงหล่นลงมาเหรอ
ไม่หล่นไม่หล่น อุ้ย นั่งเอ้ย เฮ้ยไปอีกแล้ว อืม
มันเป็นไงวะ
มันก็ต้องเดินเหยียบดีๆอ่ะ ปึ๊บ ไปยุบ เฮ้ยอันนี้ไม่หล่นเลย อันนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้มเอ้ยไปแล้วเหี้ย no
อ๋อกูเข้าใจละมันวางระเบิดบน ที เอ็น ที เลยใช่ปะ มันวางปั้นเดี่ยวบน
เออ
ที เอ็น ที เว้ย กูที่ไหนวะ
นี่อะไรวะเนี่ย
มึงไงกันเหี้ยอะไรไม่มาที มึงไหนอ่ะ
อะไรวะเนี่ยมันแบบเป็นรูอย่างเงี้ย
ก็ทีไอ้นั่นไง
อ๋อมันบั๊กไอ้เหี้ยโก้ทำไมกูหาทางเก่าไม่เจอ
เออ เฮ้ยจะเอาวะจะเอาวะ ไม่ใช่เว้ย
เหี้ยกูจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะ
โอ้โหเฮียแล้วมันไปทางไหนวะเนี่ยไอสัตว์
ไอ้เวียเมื่อกี้กูเจอมึงอ่ะ
ยังไม่มีใครทีพีกูไปกูจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะ
มึงก็ทีพีตัวเองมาดิ
เจอมึง
เหี้ยขอลองอีกรอบนึงหน่อย
ไอสัตว์แม่งไปทางไหนวะ
เฮ้ย
ไปดิเดินไปดิ เดินไป
เดินไปทำไมเล่า
ที่มึงถอยกูอะกูเก็บครบเพลิงเปลือง เขาให้มาจำกัดใช้อย่างประหยัด
เฮ้ย ทำไงอ่ะชิบหาย
เฮ้ยแม่งทำกูสะดุ้งปีไอ้สัตว์เอ้ยเฮียหล่นเหนียว
เฮ้ยกู
ที่กูจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะแบบพี่เนี่ย
โอ้โห โอ้ยไปทางไหนวะกูไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้อ้าวมีกล่องเหรอ ไปไงอ่ะ
สรุปเนี่ยเขากดที่อะไรงงจังวะ
เฮ้ย พี่กูจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะ
เฮ้ยเจอทางแล้วเร็ว
อยู่ไหนอะ
อ่ากูยังไม่เจอเจอความสว่างเลยมืดหายเลยเนี่ย
เร็วตามตามชื่อกูมาเร็ว
โอ๊ยจัดการดิ
คือกูตกลงมาไม่ได้ว่ะ
ลงไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ยลงไปทำอะไรกันน่ะ
หล่นหล่น
เนี่ยอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
<laughs> ขังเฮียกูเลยสัตว์ กูขึ้นมาเร็ว เจอทางสว่างแล้ว นี่ไง
ไหนอะทางไหนมีตลาดสองอัน เฮ้ยยังหยิบย่อยอะ
เฮ้ยเสียงเสียงซอมบี้ เร็วดิ
มาจากไหน
เฮ้ย skeleton
ชิบไปดิ
แป๊บนึงโลภอยู่
ใครมีดาบไอ้เหี้ยไอ้เบียร์มึงอย่าหยิบของนี่ เราไปฟันมันดิ
ของกันเข็มทิศกับ
สัตว์ไม่มีใครช่วยเลยสัตว์
แล้วมันอยู่ไหนอะ
โอ้
ถามอะไรนาฬิกาใช้ไง
ดู monster ข้างนอกนู่น
นาฬิกาใช้ไง
อยากให้ฟันมันก่อนอยู่ว่าโอ๊ต
ที่เพียงขวางขวางกูอะไม่เห็นมันออกมาเลยออกมาเลย มันขี่แมงมุมไอ้เหี้ยกันอะมึงดูดิ
โอ้โห
นี่มัน
เอ้า
อ้าว
เรียนมันไม่ใช่อะไร
ไปวะ
เรียกเดียวมันยิงกูเรื่องเย็นหนึ่งสองทีกูไม่ตายแต่
ขอโทษขอโทษ
มึงไม่ต้องมาขอโทษแต่กูรู้มึงตั้งใจไอ้เหี้ย
เอากูจะยิงไอ้เนี่ย skeleton นะ
ไอ้โก้กูได้นี่มาเอาไว้ที่มึงดิมึงเป็นคนแบบนำหาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
นี่ไม่ใช่ต่อมึงนอน
เฮ้ยทำไม creeper มันอยู่เนี้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะปีนบันไดแล้วไอ้เหี้ย โก้โก้ มึงเก็บของไว้ที่มึงดิมึงบอกยังไงไงเหี้ยกูกูไม่รู้ใช้ไงยังได้มาเนี่ย มาเก็บดิ
อะไร
เนี่ย
นาฬิกาไง
มึงก็มันก็แค่เอาไว้ดูเวลาเฉยๆอะคิดมาก
อะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรด้วย
คือตอนนี้กูโคตรหิวเลย มีอะไรให้กูแดกบ้าง
มีขนมปังมากินดิ
มาดิอ่ะมาดิ
แล้วมันไม่เดินบนน้ำแข็งไปอะ
ไม่เอาจะทุบไปหมดเลย
เฮ้ยตรงนี้ลงไปไหนได้เอ้ยลาวาลาวาลาวา
จะทุบไปแล้ว
อย่าเลยมานะอย่าเลยนะอย่าเลยนะอย่าเลยนะ เฮ้ย creeper ตามมาด้วยอ่ะ
หาตัวมึงไปไหน
เนี่ย กูรีบไปเร็ว
ไปไหน
เร็วเร็ว creeper มาแล้ว
ไอ้เหี้ยดูดักทั้งหมดก่อน
ยังมันกลับมัน มันกลับไม่ได้แล้ว
อย่าหลบดิอย่าหลบหลบหลบของก่อน
แม่พังหมดเลยอ่ะ
มันบอกไอ้จ้ำเนี่ยมึงอ่านดี
เอ้ยเอ้ย
ไอ้จ้ำ
โอ๊ย
มันบอก มันบอกให้มึงกระโดดอ่ะ
ตายห่าเลย
คือตอนเนี้ยตอนนี้กูอยู่ชั้นกลางเว้ยอย่าจะทีพีมาจะทีพีมาอย่าทีพี
วะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มันขึ้น
ที่ตกไปตายเลยสัตว์อะไรวะ
มันมีลาวาป้องกันข้างบนกับมีน้ำตรงกลางแล้วก็มีลาวาอีกชั้นหนึ่งข้างล่าง
แล้วมันไม่ยังไงอ่ะ
เดินมาเลยนะ
โคตรไกลไอ้สัตว์
เอาแล้วกูทีพีไปหาไม่ได้
พี่เราก็ตายดิสัส
ทำไมอ่ะ
ก็คุยกับดักกันตอนนี้ พยายามเลี้ยงตัวเองให้อยู่บนน้ำ
แล้วกูจะไปยังไงอะมันไม่มีอะไรมาโยนวางตรงเนี้ย
เดี๋ยวกูทีหามึงไงกูไปเลี้ยงตัวอยู่บนน้ำเหมือนกันโอเคป่ะ
ไม่ได้อยู่ดีข้างบนมันมีลาวาปกอยู่จะขึ้นยังไง
เนี่ยอ่ะแล้ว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 ไปยังไง
เออเราจะไปยังไงอะ
เออ
เคยปกติเอา
ไม่ใช่แล้วแล้วก็ผ่านไปแล้วนั้นยังไง
อะไรเดี๋ยวกูทำให้ดูกูทำได้แล้วกูเคยสัมผัสด่านนี้มาก่อน
ผ่านที่เพียเพียบอกไปหามึงแล้ว
กูเอาไอ้นี่ไปด้วยนะไอ้รางรถไฟอ่ะเพราะว่าต้องไปโยนตรงนั้น
รถไฟไม่มีแล้ว
เป็นเล่นไปมันมีตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เอาไปด้วยเอาไปโยน
โชว์ให้ดูไอ้สัสจำได้แล้ว ไอ้นี่มึงวิ่งแซงกูได้ไงวะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
มึงจะทีวีทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้
แล้วเรื่องนี้คือตรงไหนอะโก๊ต โก๊ตคือตรงนี้คือตรงไหน
ข้างล่างไงก็ลงไปข้างล่างก็ตรงไหนก็ข้างล่างไง
แม่งเอ้ย
ที่มีซอมบี้
ไปทางไหนวะ ทางนี้น่าเลยเออใช่ทางนี้แหละ จำได้แล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยโอ้ยใครนินทาวะ
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ นี่ซอมบี้ตกลงมาได้ไงวะ ไอ้เบี้ยต้องแบบว่าเขาเข้ามาเนี้ย
กูหลุดออกมาตรงนี้เนี่ยข้างนอกอะ
ไปทางไหนวะ
แล้วตรงนั้นมันจะไปยังไงอะกู
เนี่ยต้องโดดลงไปแล้วก็เฉียงลงไปให้มันลงไปตรงพื้น
มีพื้นเดี๋ยว
ดีกูดิวะ
กูทางนี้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  กูทางนี้บอกว่ากูทางทางนี้
เออนี่อ่า
<laughs> ดูพื้นแม่งพังหมดเลยอ่ะ creeper ระเบิดที
เหี้ยหลงไอ้สัตว์
ถูกแล้วนี่ไงเจอหน้ารักทองไอ้เหี้ย
ไหนอะ
มานี่ดิวะ
เดินอยู่งงงงแบบอยู่
พื้นมันอยู่ตรงมุมขวาสุดปะ เหมือนจะเห็นพื้นแล้วแหละ
ไหนไหนหน้าพระกองมึงพี่โอ๊ต
กูเมื่อกี้เห็นแล้วเนี่ยกูเดินมารับมึงแบบนี้ไง
ไหนวะ
เนี่ยน่ารักทองไอ้เหี้ย
ตาย โอ้ย
ปักทองไอ้สัตว์
ยากยิ่งผาย
กูเมื่อกี้กูเจอแล้วนะเว้ย มึงไอ้เหี้ย
นี่ตรงนี้มานี่มา
มึง เออทางนี้ทางนี้เจอแล้วไง เออเห็นปะ
ไหน
นี่กูไม่ยังหาไม่เจออีกกูควายเอ้ย
มึงอยู่ไหนกันน่ะ
กูกูผ่านขึ้นมาแล้ว
ยังไม่ลอยสัตว์
มึงก็มาหากูอีก
ไปยังไงล่ะไอ้เหี้ย
นี่วะ
แม่ย้อยหิมะลงอีกสัตว์
เดี๋ยวน้ำแข็งมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
แม่งจะผ่านกันไหมเนี่ยตรงเนี้ย อุ๊ยเหี้ยเจ็บ
แม่ย้อยด่านไปพังนี้วะ
ด่านพังโทษคนเล่นไม่ได้นะครับ โทษ creeper creeper ทั้งนั้นเลย
เหี้ย ไอ้สัตว์ของมึงอยู่ไหนอะ ทางนี้อะ
แล้วมันไปยังไงอะกูด
ดูดิมึงหลบไปดิ
believe believe โอเคกูจะ believe มึง
เออเนี่ยรอดแล้วเนี่ย ลงมาผ่านน้ำเชื่อแล้วมึงก็ชิ่งออก
ไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้สัตว์เอ้ย กูติดมึงอะตอนกูจะลงอะห่าเอ้ย
ลงผ่านน้ำแล้วชิ่งออกมาต้องการกูจะรอดเหมือนกูทำอะ อะไรวะนี่ของเมียบอกไปที่ไก่แม่งฟังกูสัตว์เอ้ย ตายซะ
ไปไหนต่อ
เอ้ยไอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้ยาลงมาสุดจะไม่ตายเลยลงมาสุดจะไม่ตาย คือมันจะผ่านลาวาแล้วก็เป็นห้องเว้ยเนี่ย
ลน
คอเล็กเวถูกแล้วหนอทางนี้ถูกทางแล้วเออ
ไอทีพีนี้
ถูกแล้วโค้ดเนี่ยมันให้ ender pearl มาด้วยเอาไปโยน
ทีกู
จริงๆทำไมอ่ะมึงใคร ดอกไปโลออชั่นหนึ่งอ่ะเซิร์ฟ
ไปดิเอา ender pearl โยนไปดิ
ต้องมีหลายไอ้เชี่ยหลังหลังหลัง
คน
มึงก็โยนสักทีดิโอ๊ตโอ้โหลีลาอีกแล้ว
มึงมี ไม่มี ender pearl
ไว้กูลูกหนึ่งดิ
เดี๋ยวกูโยนเองกูโยนต่อหน่อยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยมึงผลักรถไปไหนแล้ว ไอ้เชี่ยมึงผลักรถไปไหน
ไม่ได้ผ่านมึงบ้า
เดี๋ยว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 
มึงขับผ่านไปแล้วไอ้เชี่ย
อะไรยังไงไม่ได้ มันไปถึงไงมันก็ไปไม่ได้ทางมันเตะ
หมายถึงว่ามันมีของมันมีกล่องใส่ของอยู่ผลักไปทำไมเล่า
แล้วไปไงอะตรงเนี้ย
เยอะ หลบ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 ดิหลบดิ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันต้องไปตรงไหนอะ
ตอนนี้คนพักนี่ว่าไอ้บ้าเว้ย ฉันคิดว่า
เดี๋ยวบางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอะ I think jump is your life good luck.
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ตไปเร็วๆดิโอเคเก่าอ่ะ อุ้ยอุ้ยลาวาลาวาเหี้ยเลย